ใครมีปัญหาทะเลาะกับแฟน แฟนบล็อก แฟนบอกเลิก การงานมีปัญหา เจ้านายไม่เอ็นดูไม่เมตตา มีศึกสงครามภายใน เพื่อนร่วมงานไม่รัก ลูกค้าในตลาดเงียบเหงา ลูกค้าไม่เข้า ค้าขายไม่ได้ จะออนไลน์หรือทุกวิธีแล้วก็เงียบ ไปมูที่ไหนมาก็ไม่ได้ผล ลองติดต่อเราดูนะ ค่าครูเราสามารถคุยกันได้จ้ะ ถึงแม้มันจะดูแพงแต่ความแรงไม่เหมือนใคร เพราะว่าเราใส่บาตรทำบุญเป็นสายขาวนะจ๊ะ ไม่มีการทำร้ายกัน ไม่มีใช้ผี จะใช้อำนาจจิตการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำบุญบรรเทากรรม เพื่อจะได้เป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืน เรารอรับสายของพวกคุณอยู่นะ แล้วโทรหรือติดต่อมาล่ะ ทางไลน์ก็ได้ โชคดีทุกท่านจ้ะ